สองตัวนี้ก็ป่าร้อยนะ ตัวเดินเดินนี้ ไม่สู้ตัวที่อยู่คู่กับตัวเมีย ตัวเมียนี่ตัวที่อยู่คู่กับตัวเมียทับตัวเมียนะครับ หงอนตั้งแล้วหน้าแดงแล้วสองตัวนี้นะครับ แต่ยังไม่ขันนะครับ ได้มาประมาณ3 เดือนนะครับ ยังไม่ขันนะครับ แต่ตัวนี้ทับตัวเมียนะครับ ตัวนี้แพ้ตัวนู้นนะครับ ก็เลยยังไม่ กล้าทับตัวเมียตัวนู้นทับตัวเมียนะครับ ตัวเมียน่าจะไข่แล้วนะครับตอนนี้ ตัวนี้นะครับทับตัวเมียนะครับ หน้าแดง หงอนตั้งแล้วนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้เอาตัวเมียใส่คู่น่าจะทับนะครับตัวนี้หงอนก็ตั้งแล้วนะครับหน้าแดงแล้ว ตัวนี้แพ้ตัวนู้นนะครับก็เลยแพ้ตัวนี้นะครับ ก็เลยไม่กล้าทับตัวเมีย สวยๆนะครับ